สวัสดีครับ พบกับผมตุ้ย BM Auto Car อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็รถพรีเมียมเหมือนเดิมนะครับ ทาง BM Auto Car เราจะเน้นเป็นรถพรีเมียมนะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ BMW 520d M Sport นะครับคันนี้นะครับรถ 520d คันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับ แต่ง M จากโรงงานนะครับ M แท้จากโรงงาน รถคันนี้ไมล์อยู่ที่ 200,000 กิโลนะครับ แต่ว่าลูกค้านะครับเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ ไว้ใจได้นะครับว่าลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะครับรถเช็คศูนย์ตลอดนะครับ เรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับ ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอด ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับ ว่าใช้เยอะแล้วทำไมยังนี่ราคายังแพงอยู่แต่ลูกค้าเช็คศูนย์ตลอดนะครับ เรารับประกันให้นะครับ เรื่องเข้าศูนย์นะครับเรามาดูกันว่า 520 คันนี้นะครับ มีออปชันอะไรบ้างนะครับ กันชนหน้าเป็น M Sport นะครับ แม็กขอบ 18 M Sport นะครับ ชุดแต่ง M ทั้งคันจากโรงงานนะครับ จากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ เกียร์ 8 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ 8 สปีด ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED นะครับ รถคมสวยงามมากครับ ได้ไปใช้เนี่ยบอกได้เลยว่า คุ้มมากครับกับรถคันนี้ รถ 520 นะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย เรื่องความทนความประหยัดนะครับ ต้องยกให้เขาเลยนะครับ ชั้นหนึ่งมากนะครับ อ่ะ เรามาดูภายในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะออกโทนสีน้ำตาลแดงนะครับพวงมาลัยนี่เป็น M Sport นะครับวิทยุ AM FM Bluetooth นะครับ เชื่อมต่อได้นะครับแอร์แยกนะครับ แอร์แยกหน้าหลังนะครับ เบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศนะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ม่านหลังไฟฟ้าและที่สำคัญนะครับ คอนโซลนะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นี่นะครับ คอนโซลหน้าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ประตูทั้ง 4 ข้างเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ และคอนโซลกลางก็เป็นคาร์บอนนะครับ สวยงาม ตัดกับตัวรถสวยงามมากนะครับ รถ BM 520D คันนี้นะครับ ทาง BM Auto Car เราตั้งราคาไว้ที่ 1,280,000 บาท คันนี้บอกได้เลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆนะครับ จัดได้เยอะมาก แต่ลูกค้าต้องประวัติดีนะครับ ลูกค้าต้องประวัติดีนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ หรือว่าจะทักข้อความมาก็ได้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ฝาก Line @bmauto99 นะครับ เรื่องรถไว้ใจเรา BM Auto ค่ะ ขอบคุณครับ